สวัสดีค่ะ รอบนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิวเสื้อลินินค่ะ 3 สีนะคะ 1 แบบคอกลมนะคะ เป็นแขนสั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนกับไหล่เลยนั่นแหละ แต่ว่ามีวงแขนลงมา แขนเต๋อๆลงมานิดเดียวนะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์ 42 ยาว 22 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญน่ารักตรงไหนคะ ดีไซน์กิ๊บเก๋ตรงหน้าอกค่ะ มีผ้า2ชิ้นมาผูกเป็นโบหน้าอกได้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ มีสีม่วง ม่วงแบบ ม่วงแบบยังไงอะ ม่วงไม่จัดอะนะคะ ม่วงแบบเหมือนกับมีสีน้ำเงินน้ำเงินผสมอยู่อะนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามมากๆ มณฑามองว่าสวยจริงๆตัวนี้ มันพรางนะ รูปร่าง ถ้าเราไม่ค่อยมีเอว มีหน้าท้องหน่อย หรือว่าเราอาจจะหน้าอกเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เสื้อทรงนี้ปกปิดได้เลยนะ ทำให้แบบดูสวยขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็มีกันทั้งหมด 3 สีนะคะ สีแรกก็เป็นสีม่วง สีที่2ก็เป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นลักษณะของชมพูหวานๆออกโอรสนิดๆนะคะทุกคน มันไม่ได้ว่าชมพูแบบ ชมพูชมพูมากๆไม่ใช่ ตัวนี้จะออกโอรสนิดๆค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมากๆค่ะ สามารถแมทกับตัวไหนก็ได้ค่ะ เป็นทรงตัวปล่อยๆสบายๆนะคะ คือแมทง่าย ใช้ง่าย เอาว่างั้นเถอะนะ สีก็สีหวานๆนะคะ สามารถใส่กางเกงได้หลายสี ชมพูก็แค่เป็นชมพูนวลๆเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีอีกสีหนึ่งค่ะ นั่นคือ สีขาวค่ะ สีขาวสวยมาก ดูสะอาดมากๆเลยนะคะ ใส่ไปวัดได้นะคะ ใส่กับผ้าซิ่นได้นะคะ ตัวนี้น่ารักจริงๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็แอดไลน์ด้านบนนี้และทักร้านพี่ทำมาได้นะคะ
I never really know what's going on.
ลูกค้าค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็พบกันใหม่นะ คะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
Look at me sometimes like all you want to do is run.
อย่าลืม ติดตามนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.